T ห้าสิบ T H Golden Eagle เครื่องบินฝึกความเร็วเหนือเสียงแห่งอนาคตของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินฝึก T ห้าสิบ T H Golden Eagle คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย ซึ่งได้เลือกใช้เครื่องบินรุ่นนี้จากบริษัท Korea Aerospace Industry ไก่ของเกาหลีใต้เพื่อทดแทนเครื่องบินฝึกที่ล้าสมัย และยกระดับขีดความสามารถของนักบินขับไล่ไทย ให้มีความพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจ ในอนาคตโดย T ห้าสิบ T H ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกธรรมดาแต่เป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่สามารถทำความเร็วเหนือเสียง พร้อมบรรทุกอาวุธได้และมีศักยภาพใกล้เคียง เครื่องบินขับไล่ขนาดเบากองทัพอากาศไทย ได้เริ่มจัดหา T ห้าสิบ T H ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยล็อตแรกจำนวน สี่ ลำ เริ่มประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และต่อมาได้มีการสั่งเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีก แปด ลำ รวมทั้งหมด สิบสอง ลำ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการลงนามสัญญาอีก สอง ลำ พร้อมการอัปเกรดเป็นเฟส สาม เฟส สาม รวมทั้งหมด สิบสี่ ลำ ซึ่งลำเหล่านี้ได้รับการปรับปรุงให้มีขีดความสามารถในการต่อสู้ได้จริงไม่ต่างจากรุ่นตา ห้าสิบ หรือแม้แต่ เอฟ เอ ห้าสิบ ในบางด้าน T ห้าสิบ T H เป็นเครื่องบินฝึกแบบ สอง ที่นั่งความเร็วเหนือเสียง ซูเปอร์โซนิก สามารถทำความเร็วได้ถึงมอก หนึ่งจุดห้า หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เครื่องยนต์แบบ จี อี เอฟ สี่ศูนย์สี่ จี อี หนึ่งศูนย์สอง ที่มีแรงขับกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบ F L Y by W I E และระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ซึ่งสามารถใช้ฝึกนักบินสำหรับเครื่องบินขับไล่ชั้นสูงเช่น เอฟ สิบหก หรือเครื่องบินในระดับ ห้า ที เอช Generation ได้อย่างมีประสิทธิภาพจุดเด่นของ T ห้าสิบ T H อยู่ที่การอัปเกรดเฟส สาม ที่เปลี่ยนสถานะจากเครื่องบินฝึก ให้กลายเป็นเครื่องบินรบเบาได้อย่างเต็มตัวโดยมีการติดตั้งเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย อี แอล เอ็ม สองพันสามสิบสอง ซึ่งสามารถตรวจจับเครื่องบินศัตรูและควบคุมอาวุธนำวิถีได้พร้อมระบบ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Radar Warning Receiver ที่ช่วยเตือนภัยจากเรดาร์ข้าศึก และระบบ ซี เอ็ม ดี เอส Countermeasure Defense System ที่ปล่อยเป้าลวงทางความร้อน และเรดาร์เพื่อหลบหลีกการโจมตีด้านอาวุธ T ห้าสิบ T H รองรับการติดตั้งมิสไซล์ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการต่อสู้อากาศสู่อากาศ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มริสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ระเบิดอเนกประสงค์ เอ็ม เค แปดสิบสอง ระเบิดนำวิถี จี บี ยู สามสิบแปด เจ ดี เอ็ม และ Pod Laser Sniper ที พี ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถใช้ในภารกิจรบเบา ปฏิบัติการโจมตีแบบแม่นยำ และภารกิจลาดตระเวนทางอากาศได้ จริงนอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง วัคขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ หก ลำกล้องติดตั้งภายในลำตัวพร้อมกระสุน สองร้อยห้า นัดสิ่งที่น่าสนใจคือความสามารถเหล่านี้ทำให้ T ห้าสิบ T H กลายเป็นเครื่องบินที่สามารถเชื่อมต่อช่องว่างระหว่างเครื่องบินฝึกทั่วไป และเครื่องบินขับไล่ระดับสูง โดยมีต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบขนาดใหญ่ แต่ยังสามารถฝึกนักบินให้มีประสบการณ์จริงในสนามรบและพร้อมเข้าสู่การขับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่อย่าง เอฟ สิบหก หรือแม้แต่ เจ เอส สามสิบเก้า Gripen ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากประเทศไทยแล้วเครื่องบินในตระกูล T ห้าสิบ ยังได้รับความนิยมจากหลายประเทศเช่น อินโดนีเซีย ที ห้าสิบ ไอ ฟิลิปปินส์ เอฟ เอ ห้าสิบ พี เอช อิรัก ที ห้าสิบ ไอ คิว เกาหลีใต้ ตา ห้าสิบ เอฟ เอ ห้าสิบ มาเลเซีย และโปแลนด์ โดยเฉพาะรุ่น เอฟ เอ ห้าสิบ ที่พัฒนาจากพื้นฐานของ ที ห้าสิบ ให้เป็นเครื่องบินขับไล่เบาเต็มรูปแบบ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น นานะของแพลตฟอร์มนี้ในการปรับแต่งให้เหมาะสม ตามภารกิจของแต่ละประเทศการเลือกใช้ T ห้าสิบ ที เอช ยังเป็นเครื่องสะท้อนถึงแนวทางของกองทัพอากาศไทย ที่มุ่งมั่นพัฒนาขีดความสามารถของนักบิน และระบบอาวุธ ให้ทันสมัยท่ามกลางสถานการณ์ภูมิภาคที่มีความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ การมีเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่สามารถใช้งานในสถานการณ์รบได้จริงนับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะไม่เพียงแต่ช่วยฝึกนักบินใหม่ อย่างมีคุณภาพแต่ยังสามารถนำมาใช้ป้องกันประเทศได้หากมีเหตุจำเป็นด้วยความสามารถที่หลากหลายราคาที่คุ้มค่า และการสนับสนุนทางเทคโน คิกจากเกาหลีใต้ทำให้ T ห้าสิบ ที เอช เป็นเครื่องบินที่เหมาะสมสำหรับกองทัพอากาศไทย ทั้งในมิติของการฝึก และการปฏิบัติการจริงถือเป็นก้าวสำคัญของการปรับโฉมกองทัพไทยสู่ยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีและสมรรถนะสูงมีบทบาทมากขึ้น เรื่อยๆ หากคุณต้องการให้ทำเวอร์ชั่นสั้นลงหรือใช้สำหรับคลิป YouTube เช่นหัวข้อคำบรรยายแท็กยอดนิยมก็แจ้งได้เลยครับ